สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดแบบ วี ไอ นะครับ อี พี นี้นะครับเราจะมาคุยกันในประเด็นที่ว่าถ้าวันนี้เราถือหุ้นบางตัวนะครับมานานมากนะแต่ว่ามันไม่ไปไหนสักทีเนี่ยเราควรขายมันทิ้งแล้วไปซื้อตัวใหม่ที่ดีกว่าหรือเปล่านะครับก็อยากจะบอกแบบนี้ครับว่า คำถามคือเราจะรู้ได้ยังไงว่าตัวใหม่มันดีกว่าเดิม อ่าถูกไหมเราจะมั่นใจได้ยังไงครับว่าตัวใหม่ที่เราซื้อเนี่ยนะแล้วมันจะไม่เป็นแบบเดิมคือแบบมันจะไม่ต้องถือนานๆแล้วแบบไม่ไปไหนสักทีอ่ะ ถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะทำความเข้าใจให้พวกเรามากกว่าคือว่าไม่ได้เป็นเรื่องของตัวหุ้นนะแต่ต้องเข้าใจว่ามันคือธรรมชาติของตลาดหุ้นไทยหลังจากที่ผมได้ทำการวิเคราะห์หุ้นนะครับมาทั้งตลาดนะประมาณแบบเกือบเกือบแปดร้อยตัวเนี่ยสิ่งที่ผมพบค่อนข้างคล้ายคลึงกันนะครับประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยก็คือว่าหุ้นไทยมันมีรอบครับ แล้วส่วนใหญ่นะต้องบอกว่าช่วงที่ก่อนที่มันจะพุ่งแรงๆนะครับต้องบอกว่าก่อนที่มันจะพุ่งแรงๆนะ หุ้นเนี่ยมันจะแบบเหมือนไม่ค่อยไปไหนอยู่ประมาณสักสองปี นะเรียกว่ามันจะมีการสะสมหุ้นนะครับเหมือนกับเหมือนกับรายใหญ่เนี่ยเขาจะทำการสะสมหุ้นเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีแล้วแต่หุ้นนะครับอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีแล้วหลังจากนั้นหุ้นมันถึงจะเริ่มพุ่งขึ้นแบบเหมือนจรวดอะนะพุ่งขึ้นแบบแรงๆนะอยู่อีกประมาณสัก สามถึงสี่ ปี นะครับนั่นหมายความว่าระยะ process ตรงนี้ทั้งหมดจากจากก้นสุดนะครับขึ้นไปยอดสุดเนี่ยประมาณสัก ห้าถึงหก ปีอันนี้เป็นหุ้นแบบธรรมดานะแต่ถ้าเป็นหุ้น growth stock หน่อยอาจจะแบบมีขาขึ้นที่ยาวมากๆประมาณ แปดถึงสิบ ปีนะครับแต่ทีเนี้ยสิ่งที่เหมือนกันอย่างนึงอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือว่าช่วงที่หุ้นมันไม่ไปไหนเหมือนกับราคามันอยู่แถวเนี้ยนะครับลงมานะครับเราอยู่ที่เดิมเนอะหรือขึ้นไปแล้วก็พักฐานออกข้างแบบนี้จะอยู่ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ปี สิ่งที่ผมจะสื่อหมายความว่าวันนี้คำว่านานมากของแต่ละคนอ่ะมันไม่เท่ากัน ถูกไหมเฮ้ยถือหุ้นมานานแล้วนะถือหุ้นมายาวมากๆนะแต่ทำไมแบบพอร์ตไม่โตสักทีหุ้นตัวนี้ไม่ไปไหนสักทีคำถามคือว่านานของเราเนี่ย เป็นหลักวันกี่วันกี่สัปดาห์กี่เดือนหรือกี่ปี โอเคไหม มันต้องแยกให้ออกนะว่ามันเป็นแบบไหนนะครับอันดับแรกนะครับคือเรื่องของเวลานะครับก็คือวันนี้ถ้าเราบอกว่านานมากแล้วโอ้ถือหุ้นมาเจ็ดวันละนานมากหุ้นไม่ไปไหนสักทีผมบอกว่าใจเย็นๆนะเพราะที่ผมบอกหุ้นมันจะพุ่งได้ไกลๆเห็นแบบเราได้เป็นกำไรเป็นร้อย สองร้อย สามร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับมันต้องถืออย่างน้อยมันต้องให้เวลารอบของมันเนี่ยผ่านไปประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ปีมันถึงจะเริ่มชูดประมาณปีที่สามปีที่สี่ นะโอเคไหมแต่วันนี้เราถือมาเจ็ดวันเรายังขาดอีกประมาณแบบเกือบเกือบเจ็ดร้อยวันน่ะ <laughs> นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจธรรมชาติของตลาดหุ้นไทยก่อนถ้าเราเข้าใจแบบนี้ได้เป็นไงครับโอเคเราจะไปดักซื้อตอนไหนครับตอนที่เฮ้ยหุ้นมันเริ่มนิ่งๆมาประมาณสักสองปีเราค่อยเข้าไปซื้ออันแบบนั้นเราก็จะรอไม่นานนึกออกปะแต่ถ้าเราบอกว่าเราซื้อแต่ต้นน้ำเลยซื้อแต่ตีนเขาเลยเนี่ยนะครับอย่างน้อยก็ต้องรอสองปีมันถึงจะไปถูกปะเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าจุดที่เราเข้าซื้อด้วยมันอยู่ตำแหน่งตรงไหน ถ้ามันไปอยู่ในช่วงของการสะสมหุ้นนะครับในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีแรก สมมุติเราเข้ามาซื้อในปีที่สองโอเค เราอาจจะแบบไม่ต้องรอนานแล้วมันก็ไปเลยนึกออกปะแต่ถ้าเราเข้ามาซื้อในช่วงที่แบบกลางๆรอบของหุ้นตอนที่มันยังไม่ไปไหนเนี่ยเราจะต้องรออีกเป็นปีเรามันถึงจะไปนะครับนั่นคือเหตุผลว่าทำไมปกติแล้วผมถึงแนะนำว่าถือหุ้นไปเถอะอย่างน้อยๆสามปี รอดู performance มันหน่อยนะครับสักสามปี เดี๋ยวเราจะได้เริ่มเห็นอะไรกับมัน ก็เพราะ timing ตัวนี้แหละ ทีนี้ก็ต้องกลับมาดูนะครับว่าไอ้คำว่านานของเราเนี่ยเท่าไหร่ ถ้าหลักวันหลักสัปดาห์ หลักเดือนตัดทิ้งไปได้เลย แสดงว่าเรายังไม่ได้ลงทุนระยะยาวจริงๆ โอเคปะแต่ถ้าวันนี้เราบอกว่าโอเคเราถือหุ้นตัวนี้มาสองปีขึ้นไปแน่นอนละนะสามปีขึ้นไปแน่นอนละ มันก็ต้องกลับมาดูอีกประเด็นหนึ่งครับ คือจุดเข้าซื้อ โอเคไหมถ้าวันนี้เราบอกโอ้โหเราถือมาตั้งนานแล้วยังขาดทุนอยู่ต่อเนื่องเลยยังไม่กลับมาทุนเราเลย นั่นแสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าจุดเข้าซื้อเรามีปัญหาถูกปะถูกไหมเพราะเราอาจจะไปซื้อตอนที่มัน over value ก็ได้ไง คือเราไปซื้อตอนที่มันอยู่ยอดเขาอะสุดท้ายมันร่วงลงมาถูกไหมครับร่วงลงมาเนี่ยประมาณสักปีสองปีนะสองปียังไม่ไปไหนเลยยังไม่กลับมาทุนเลย ปีที่สามกลับมาขึ้นมาก็จริง แต่มันยังกลับมาไม่ถึงทุนเราไงก็เพราะอะไรก็เพราะเราดันไปซื้อตอนยอดเขา เราไม่ได้ซื้อตอนตีนก็เพราะว่าเราไปซื้อตอนยอดเขา เราไม่ได้ซื้อตอนตีนเขา เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับเราก็ต้องมาแก้ที่อะไรครับ วิธีการหาจุดเข้าซื้อ ถูกไหมวิธีการประเมินมูลค่าว่าจะทำยังไงให้ให้สามารถเข้าใจได้ว่าเฮ้ยจุดเนี้ยมันคือ under value นะจุดเนี้ยมันคือ over value นะถ้าเราทำแบบนั้นได้โอกาสที่เราจะกำไรหรือพอร์ตเราจะโตขึ้นมันก็มีสูงขึ้นถูกปะคือการลงทุนผมว่ามันเป็นเหตุเป็นผลหมดนะอยู่ที่ว่าเราเราเข้าใจธรรมชาติของมันหรือไม่เข้าใจมันต่างหากนะครับนะทีนี้คำถามก็ว่าเราควรขายทิ้งไหมแล้วไปซื้อตัวใหม่ที่ดีกว่า อย่างที่ผมบอก เราจะรู้ได้ไงว่าตัวใหม่มันดีกว่าถูกไหมเราก็ไม่มีทางรู้หรอกถูกปะครับแต่ทีเนี้ยเราสามารถประเมินได้คร่าวๆนะถ้าวันนี้หุ้นที่เราซื้อนะครับมันอยู่ในช่วงของการสะสมหุ้นเป็นหุ้นที่ดีละ under value ละเป็นไงครับเราควรขายทิ้งไหมมันก็ไม่ควรขายทิ้งเป็นผมผมก็ไม่ขายทิ้งผมก็ถือรอไปเดี๋ยวสุดท้ายมันก็ขึ้นไปเองนะถือรอไปให้ถึงรอบของมันเพราะเราอาจจะซื้อมาแค่เจ็ดวันเจ็ดเดือนมันยังไม่ถึงสองปีสามปีนี่ยังไม่ถึงรอบที่มันจะขึ้นเพราะฉะนั้นถือรอไปก่อนใจเย็นๆเพราะบางทีเป็นไงครับความอดทนเราไม่มากพอไงนะเราคิดว่าเจ็ดเดือนมันคือนานสมมุตินะครับเราคิดว่าเจ็ดเดือนมันคือนานแต่จริงรอบมันคือสองปีถึงจะขึ้นสุดท้ายเราถือไปหนึ่งปีสิบเอ็ดเดือนขายทิ้งปรากฏเดือนที่ยี่สิบสี่นะครับหรือครบสองปีปุ๊บมันวิ่งขึ้นนี่ก็คือเหตุผลที่ทำไมนักลงทุนส่วนใหญ่ที่ผมเจอก็เจอปัญหาแบบนี้นะพอขายหุ้นปุ๊บเป็นไงครับวิ่งขึ้นไปเลยถูกปะแต่พอซื้อปั๊บร่วงลงมาหนักก็เพราะจังหวะที่เราเข้าซื้อมันไม่ถูกช่วงเวลาที่เราควรจะถือให้มันครบรอบของหุ้นอย่างน้อยสองปีสามปีเพื่อรอดู performance ของมันเนี่ยเราไม่เข้าใจธรรมชาติของมันเนี่ยครับสุดท้ายเราไปขายมันก่อนเวลาอันควร เราเลยไม่มีหุ้นที่พุ่งขึ้นแรงๆแบบชาวบ้านเขา แต่เชื่อผมเถอะครับ ถ้าวันนี้เราหาจุดเข้าซื้อได้ดี เข้าช่วงที่มัน under value นะ ไม่ต้องเข้าราคาที่ต่ำที่สุดนะครับ สมมุติต่ำกว่า สิบ บาทคือ under value เข้าตอนไหนก็ได้ จะ เจ็ด บาทก็ได้ แปด บาทก็ได้ เก้า บาทก็ได้ สิบ บาทก็ได้ เข้าตอนไหนก็ได้ มันจะร่วงมาเท่าไหร่ ขอให้เข้าต่ำกว่า สิบ บาทไว้ สุดท้ายถือไปประมาณ สองถึงสาม ปีครับ กำไรทุกคน นะ แต่ต้องถือให้ได้ สองถึงสาม ปีนะ คือมันมีหลาย ๆ ครั้งที่แบบหุ้นที่ผมซื้อเองนะครับ ที่ผมลงทุนเอง บางตัวก็ลงมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มี แต่สุดท้ายเราเข้าใจไง เข้าใจธรรมชาติของหุ้น ก็ถือรอไป ผมก็ไม่ได้ทำอะไร ก็ถือรอไป ถ้ามีเงินก็ซื้อเพิ่ม สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ผ่านมาครบ สาม ปีปุ๊บ บวกขึ้นมาเกือบเกือบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม มันอาจจะมีช่วงแรกที่ขาดทุนไป สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่สุดท้ายมันเป็นแค่ หก เดือนครับ ผ่านเวลา หก เดือนผมเข้าใจว่าที่รอบหุ้นเนี่ยมันต้องรอสะสมประมาณ สอง ปี เห็นไหม พอเราเข้าใจธรรมชาติเป็นไงครับ เราถือรอได้ พอถือรอได้ปุ๊บ เฮ้ย ปีที่สองเริ่มกลับมาเท่าทุนเว้ย ปีที่สามปุ๊บมันพุ่งไปเลย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน สาม ปีถือมาเฉลี่ยปีละ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุ้มไหมครับ คุ้มมากๆแล้วนะ แล้วเป็นอย่างเงี้ยหลายตัวด้วยนะ บางตัวเคยลงไปถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับแทบจะไม่เหลืออะไรนะ สุดท้ายวันนี้กลับมาบวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน นะครับ มันก็กลับมาได้ ขอแค่ว่าเราต้องเข้าใจธรรมชาติของหุ้น สอง หุ้นที่เราเข้าไปลงทุนต้องมีพื้นฐานที่ดีนะครับ มีหนี้สินที่น้อย มีกำไรสะสมโอเคนะครับ มีปันผลตลอดนะครับ รายได้โอเค กำไรโอเค แบบเนี้ยสุดท้ายเดี๋ยวมันจะกลับมานะ ขอให้เราเข้าใจสองประเด็นนี้นะครับ ธรรมชาติของหุ้นนะ ท่องไว้ธรรมชาติของหุ้น รอบของมันในการสะสมหุ้นอยู่ประมาณสักสองปีนะ ถ้าตัวไหนเรายังถือไม่เกินสองปีนะครับ อย่าเพิ่งรีบไปด่วนตัดสินว่ามันไม่ดีนะครับ ถ้าแบบสามปีแล้วมันยังไม่ไปไหน เฮ้ย แบบนั้นแหละ มันแสดงว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติกับตัวหุ้นละ แบบนั้นเราจะขายทิ้งก็ไม่เป็นไร ถูกปะ เพราะเราให้โอกาสมาแล้วไง แต่วันนี้ถ้าเราถือเจ็ดวัน มันก็ร่วงลงไป มันไม่ไปไหน แล้วเราก็ไปตัดใจขายมันทิ้ง แล้วเราก็ไปตัดสินเลยนะครับว่ามันเป็นหุ้นที่ไม่ดี สุดท้ายผ่านมาอีกสามเดือน มันอาจจะวิ่งขึ้นไปเลยก็ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็เป็นการเสียโอกาสของเราไง เพราะฉะนั้นนะครับ ผมอยากให้พวกเรานะครับ ตั้งสติดีๆนะครับ เข้าใจธรรมชาติของหุ้นซะ ผมบอกเลยนะครับ ตลาดหุ้นไทยจะไม่ไปเร็ว เท่ากับใจของเราอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นใจของเรายิ่งเร็วเท่าไหร่ ยิ่งไม่ work ต่อตลาดหุ้น ใจเราต้องช้าครับ ต้องใจเย็นๆ ให้เวลาหุ้นมันโต แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆไปของมันเอง โอเคนะ นะครับ ก็นะ ก็หวังว่าคิดแบบ วี ไอ อี พี นี้น่าจะตอบคำถามที่เราพวกเราสงสัยในหลายๆเรื่องได้นะครับ ใครมีคำถามอะไร คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะรวบรวมไปทำคลิปวิดีโอมาตอบคำถามให้กับพวกเราบ่อยๆนะครับ พบกัน อี พี หน้า สวัสดีครับ